สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องนี้นะคะ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นักเรียนมักจะได้ยิน3คำนี้ ติดต่อกันเสมอนะคะเวลาจะพูดคำว่าสำนวนมักจะพูดคำว่า สำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นะคะมันจะมีความหมายแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยมาฟังดูนะคะว่าสำนวนคืออะไร สำนวนก็คือถ้อยคำที่ผูกขึ้นมาอย่างกระทัดรัด เป็นข้อคิดสะกิดใจให้แก่ผู้ฟังและก็ผู้อ่าน ซึ่งอาจจะมาในรูปของคำคล้องจองหรืออาจจะไม่คล้องจองก็ได้นะคะ อย่างเช่นสอนเราในเรื่องของความประหยัด การประหยัดอดออมความซื่อสัตย์ หรือความรู้จักกตัญญู นะคะเช่น เก็บเล็กผสมน้อย ออวันละนิดจิตแจ่มใสอะไรเป็นต้นนี่คือลักษณะของคำว่าสำนวนนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูเรื่องของสุภาษิตนักเรียน คำว่าสุภาษิต คำว่าสุภาษิตเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบนะคะเพื่อสอนให้เราทำ หรือไม่ควรทำนะคะเช่น ตามใจปากมากหนี้ หมายถึง การเห็นแก่กินนะคะย่อมทำให้เราเป็นไงคะสิ้นเปลืองมาก อันนี้เราเรียกว่าสุภาษิตซึ่งเป็นสอนให้เราว่า ควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ ต่อไปเรามาดูคำพังเพยกันบ้างคำพังเพยคืออะไรนะคะ คำพังเพยก็เป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบ เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูด แฝงไปด้วยข้อคิดนะคะ เป็นสำนวนที่เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูด แต่ก็แฝงไปด้วยข้อคิดเช่น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็หมายถึงสอนให้เรารู้จักการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าคำพังเพย เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดนะคะแต่มันก็จะแฝงข้อคิดไว้ด้วยนะคะ สำหรับสำนวนสุภาษิตเนี่ย คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม หรือใครมีหนังสือตอนนี้นักเรียนก็เปิดตามคุณครูได้ในหน้า 32 และหน้า 33 นะคะ จะมีเรื่องของสำนวนอยู่ นักเรียนอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณครูก็ยังมีสื่ออีกชิ้นหนึ่งที่มาในรูปของ สำนวนสุภาษิต อันนี้อยู่ในห้องป 4/1 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นักเรียนก็มาขอศึกษาได้นะคะ ครูจะเปิดตัวอย่างสำนวนสุภาษิตให้ดูนะคะ อย่างเช่น รูปนี้เป็นไงคะ สีซอให้ควายฟัง คำว่าสีซอให้ควายฟังเขาก็หมายถึง ไปสอนเรื่อง สอนอะไรให้กับคนโง่ก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เขาเรียกว่าสีซอให้ควายฟัง มาดูอันนี้ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ขี่ช้างจับตั๊กแตนก็คือการที่เราลงทุนมากนะคะ แต่ผลที่ได้มันน้อยนะคะ น้อยนิดเดียว เขาเรียกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน ต่อไป คางคกขึ้นวอ ก็คือคนได้ดีแล้วลืมตัว เขาเรียกว่าคางคกขึ้นวอ ต่อไป ดินพอกหางหมู อันนี้ไม่รู้ว่าตรงกับนักเรียนหรือไม่นะคะ ดินพอกหางหมูก็หมายถึงว่า สะสมงานค้างไว้ แล้วก็ไม่ยอมทำส่งอะไรประมาณนี้ ก็คือคนที่เก็บงานค้างไว้เยอะๆ เขาเรียกว่าดินพอกหางหมูนะคะ คำว่ากบในกะลา กบในกะลาก็คือคนที่ คิดว่าตัวเองมีความรู้มาก แต่จริงๆแล้วมีความรู้เพียงนิดเดียว เขาเรียกว่า กบในกะลานะคะ กิ้งก่าได้ทอง คนได้ดีแล้วลืมตัวเหมือนกันค่ะ กิ้งก่าได้ทอง ต่อไป ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ต่างคนต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ อันนี้หมาห่วงก้าง ก็คือ ห่วงในสิ่งที่มันเป็นไง เล็กๆน้อยๆนะ เขาเรียกว่าหมาห่วงก้าง ต่อไปสำนวนคำว่า ฤาษีเลี้ยงลิง ก็คือ ดูแลคนที่ขาดระเบียบเนี่ยนะเขาเรียกว่าฤาษีเลี้ยงลิง ทำนาบนหลังคนก็คือคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เขาเรียกว่าการทำนาบนหลังคนนะคะ ไปขูดรีด กับคนจนอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป รำไม่ดี โทษปีโทษกลอง ตัวเองรำไม่ดีแต่ไปโทษปีโทษกลองนะคะ คือไม่รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ไปโทษคนอื่น เขียนด้วยมือ เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าก็หมายถึงตอนแรกเนี่ย สร้างความดีไว้นะ แต่พอมา ตอนหลังก็ ไปทำความชั่ว ก็เลยเหมือนกับว่าไปลบความดีของตัวเองที่เคยทำเอาไว้ เขาเลยให้สำนวนว่า เขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะคะ อีกอันหนึ่ง อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ไม่ได้หมายถึงว่าให้ไป อยู่บ้านคนอื่นแล้วไปนั่งปั้นวัวปั้นควายให้เขาเล่นนะคะ ไม่ใช่ ก็หมายถึง เราต้องรู้จักการช่วยเหลือ เวลาที่เราไปอยู่บ้านใครนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือเขาด้วยนะคะ เขาเรียกว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะคะ เอาละเราจะจบกันในเรื่องของ สำนวนสุภาษิตนะคะ ถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมบอกแล้วนะคะว่า ให้ไป ขอคุณครูดูนะคะ จะในห้องป.4/1 ได้ นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 32 และก็หน้า 33 ด้วย วันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มนี้นะคะ ครูฝากแบบฝึกหัดในเล่มนี้ให้นักเรียนไปทำในหน้า 18 และหน้า 19 นะคะ หน้า 18 และหน้า 19 ในเรื่องนี้ หน้า 18 และหน้า 19 ในหน้า 19 มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ นักเรียนก็วาดเป็นภาพตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ โดยให้ตรงกับสำนวนข้างบนนะคะ ข้างล่างก็นักเรียนก็ดูว่าตรงกับสำนวนอะไร นักเรียนก็วาดภาพประกอบแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะทำสองหน้านี้นะคะ หน้า 18 และหน้า 19 โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ